จังหวัดตรังร่วมกับภาคีเครือข่ายรณรงค์สวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังพบรถจักรยานยนต์เกิดอุบัติเหตุสูงสุด และผู้บาดเจ็บส่วนใหญ่ไม่สวมหมวกนิรภัย
นายทรงกรดสว่างวงผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเปิดเผยว่าจากสถิติการเกิดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาพบว่ายานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดคือรถจักรยานยนต์ดังนั้นเพื่อเป็นการลดความรุนแรงของการบาดเจ็บและความเสี่ยงในการเสียชีวิตจากการใช้ยานพาหนะดังกล่าวจังหวัดตรังจึงได้เร่งเดินหน้ารณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของการสวมหมวกนิรภัยและเสริมสร้างจิตสำนึกในการใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัยทั้งนี้จะได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายรณรงค์สร้างการรับรู้ผ่านการประชาสัมพันธ์เรื่องพฤติกรรมเสี่ยงหลักที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุให้กับกลุ่มเด็กและเยาวชนไม่ว่าจะเป็นการขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดการดื่มแล้วขับและการไม่สวมหมวกนิรภัยนอกจากนี้ยังขอความร่วมมือให้หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนได้ขับเคลื่อนมาตรการองค์กรด้านการสวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงไปจนถึงระดับพื้นที่ทั้งในสถานศึกษาชุมชนและหมู่บ้านโดยในชุมชนหมู่บ้านให้ทำประชาคมกำหนดเป็นข้อปฏิบัติเพื่อให้ทุกคนเกิดความปลอดภัยเมื่อใช้รถจักรยานยนต์ด้วยยยศพรนะคะไกลศรีสวทตรังรายงาน